ทำเมนูฮอทดอกทอดน้ำ กันเลย ใส่หน้า ตั้งตั้งตั้ง ฮอทดอกลงไป แตกไหม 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 หืมหืม
แตกไหม
มันลง มันแตกไหม แตกไหม แตกไหม ใช้ช้อนคนนิดหน่อย มันเริ่มขึ้นเป็นฮอทดอกอะไรวะเนี่ยฮอทดอกปิ้ง แล้ว เมนูนี้สำหรับคนไม่อยากอ้วนนะครับ สุกแล้วปิดไฟได้ ชิมรสชาติ อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย เราไปทำกินดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย